เพราะว่า คือเวลาที่นี้ตื่นมาตลอดนี่จะทักหาเขาตลอดทุกเวลา
อือหือ
จะนอนก็บอกเขาตลอด
อืม นี่ ตรงนี้ก็สวยคู่หูเดี๋ยวมานั่งตรงนี้กัน เลย เลย ขึ้นไปข้างบนเหรอ มันขึ้นไปได้ปะ
น่าจะได้ครับ
เราจะล่วงปะ เออ โอเคอยู่นะ ข้างบนนี่ เอ้ย ตรงนี้ดีกว่า คุณอีกแล้ว โอ้ปวดหัววะ ฉันไม่ฟังคนผิดสัญญา ไหน ยูเล่ามาสิ เป็นยังไงบ้าง เล่ามาให้หมดเลย ถ้ามันทำให้ยูสบายใจ ไอจะนั่งรับฟังยูอยู่ตรงนี้ละคู่หู
ฮะ
ยู เป็นเพื่อนไอนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอทนไม่ได้หรอก ที่ยูต้องมานั่งทรมานตัวเองแบบทรมานที่เห็นตัวเป็นอย่างเงี้ย จริงนะเว้ย ไออยากจะรับฟังอยู่อะยูเล่ามาดิ เล่ามาเลยไอรอฟังอยู่
ให้เรายังไงยังยังไงอะ
เล่ามาที่อยากจะเล่าอะ
ก็เลยนะ
เล่าในอยากที่เล่าอะ อยากจะเล่าอะ
นี่ไม่เคยเสียดายเลยอะ เวลาที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ย ไม่เคยเสียดายมาเลยซ้ำว่า โคตรมีความสุขมากเลยอะแต่
ไอคิดว่ายู ในความรู้สึกไอนะ ไอคิดว่ายูทำดีที่สุดแล้วอะ แบบ ตั้งแต่ยูเป็นคู่หูกับไอมา ไอยังไม่เคยยูเห็นนอกใจแฟนยูเลยสักครั้งเดียว ไอไม่รู้นะว่าต่อหน้าและลับหลังยูเป็นยังไง แต่คือไอยังเชื่อนะว่าต่อหน้าและลับหลังแฟนยูอะ ยูก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ ทั้งที่ยูอยู่กับไอ ไอเป็นเพื่อนยูด้วยซ้ำ แต่ยูก็ ยังซื่อสัตย์กับเขาทั้งต่อหน้าและลับหลังอยู่ตลอด ไอภูมิใจนะที่ไอมีเพื่อน ดีๆแบบยูอะ ไอไม่ผิดหวังเลยที่เลือกอยู่มาเป็นคู่หู แล้วก็ไอรู้สึกโชคดีที่ไอมีเพื่อนที่ดีแบบอยู่จริงๆนะ เพราะตัวไอเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน มันคงไม่แฟร์เท่าไหร่หรอก ที่ไอจะโดนทำร้ายเพราะไอเป็นผู้หญิง เข้าใจปะ
เข้าใจ
อืม แต่ยูก็ทำหน้าที่ของยูให้ดีที่สุด เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งแฟนได้ดี เป็นทั้งเพื่อนที่ดีของไอ ในเวลาเดียวกัน ยูต้อง move on อะ สิ่งที่ไออยากจะแนะนำยูไม่ต้องเสียดายเวลาที่มีให้กันแล้วตอนเนี้ย มันก็คงจะมีเวลาได้ทำดีต่อกันแค่นี้หรือเปล่า
ไม่ แต่คือไอ ไอไม่เข้าใจคุยคือแบบไม่เคยทะเลาะด้วยซ้ำอ่ะไม่เคยทะเลาะเลยไม่เคยทะเลาะด้วยซ้ำก็ก็คือคุยดีกันมาตลอดคือไม่ไม่มีสักวันที่มันทะเลาะเลยอ่ะคือไอจะไม่ค่อยทะเลาะด้วยซ้ำอะไม่อยากทะเลาะอะไรมาก
อือฮึ
คือมันคุยดีมาตลอดแต่ทำไมมาวันนี้เขาถึงมาบอกว่าขอถามอะไรหน่อยไอก็เลยบอกว่าว่าไงขอถามอะไรว่ามาสิใครไม่อยากหัวเราะ
ทำไมอะเขาถามอยู่ว่าอะไร
ไม่ก็เขาบอกอยู่ๆเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีเขาแล้วอ่ะเธอจะโอเคไหมแล้วไอก็เลยพูดว่าทำไมพูดอย่างเงี้ยใครก็แค่พูดอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาแค่ถามแล้วจู่ๆเขาก็พูดว่าเขาอยากให้เธอเป็นอิสระเขาไม่อยากให้เธอต้องรอเขาอ่ะเพราะว่าคืออะไรที่นี่ตื่นมาตลอดนี่จะทักหาเขาตลอดทุกเวลา
อือหือ
จะนอนก็บอกเขาตลอด
อืม
แต่เขาเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้เราเราก็ไม่ได้เป็นอะไร
อือหือ
แค่
มันจะมีบ้างไหม
วันหนึ่งได้ตอบอ่ะก็ดีใจแล้วก็ได้คุยกันอ่ะคือให้รู้ว่าไม่ได้หายไปไหนก็พอ
ผู้ชายที่ perfect ที่สุดคือเพื่อนค่ะ อยู่ข้างๆ แต่ไม่มีปัญญา
แค่นั้นเองแล้ว ไอก็บอกเขาว่า ไม่เป็นไร <chuckles> จะพูดยังไงเดียว เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาได้มาเลยอะไรอย่างนี้ไม่ได้มาเจอ ไม่ได้มาหา แต่ไอก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะเรา ไม่ได้แบบ ยังไงอ่ะ ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นด้วยซ้ำอ่ะขอแค่ ได้คุยกัน ได้ทักกันทุกวัน ก็ดีใจแล้วอ่ะ <chuckles> ว่าเรา เรารักเขาด้วยใจ เราไม่ได้รักเขาด้วยการ <chuckles>
จริงอเล็กเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะ จริงๆอะแบบ คือให้เกียรติอะ ไอเข้าใจอยู่อะ มันไม่มีอะไรยุติธรรมหรอกอเล็ก ถ้ามาถึง อ่ะ ไออิจฉาคนที่ยูรักนะ ยูรักเขาแต่เขากลับโยนทิ้ง คนหลายคนอยากจะได้ความรักจากยู แต่ อยู่ๆเขาก็โยนทิ้ง ช่างมันเถอะเริ่มใหม่
แล้วใหม่น่าจะคงอีกนานอ่ะ เพราะว่านี่ ก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆอยู่แล้วอ่ะ
อืมไม่รู้ ไม่จะไม่รู้ ยูโสดไอก็โสดไงอื้อหือไม่เห็นเป็นไรเลย นะ ระบายมาเถอะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น แล้วยูจะผ่านไป
หืม เข้าใจแล้วครับ
โทรศัพท์เข้าปะ
ไออยากระบายมากอ่ะ คืออยากระบายมากถ้าอยู่คนเดียวนี่คือระบายไปเยอะเลยอะ
ยูอยากอยู่คนเดียวไหม
ไม่เป็นไรอยู่เป็นเพื่อนก็ได้ครับ
ไม่ปล่อยให้อยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะ ไม่อยากให้ยูเสียใจคนเดียวอ่ะ ไอเข้าใจนะ ไอเคยผ่านจุดจนยูมาเหมือนกัน แล้วตอนนี้ไอก็ยังรออะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ดีหน่อย มีคนทำให้ไอรู้สึกดีขึ้นมาได้บ้าง มีคนที่ทำให้ไอรู้สึกยิ้มขึ้นมาได้บ้างแล้วช่วงเนี้ย ก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน คาดเดาอะไรไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็จะอยู่ข้างอยู่แบบนี้แหละ เดี๋ยวให้
แต่ไม่คิดเลยอะว่าเขาจะบอกเรื่องอย่างเงี้ยทั้งที่แบบคุยดีกันมาตลอดนะเขามีคนอื่นหรือเปล่า
นับภาษาอะไรกับคำพูดคนอ่ะ เขาสัญญากับเราเอาไว้ <laughs> เขายังไม่มาเลย <laughs> เอาอะไรกับคำพูดเขาไม่ได้หรอก จริง ความรู้สึกล้วนๆแหละ ไม่มีใครรักเรา เท่ากับเรารักตัวเองหรอก แต่ไอสัญญาเลย ว่าไอจะอยู่ข้างยู ไม่ว่ายูจะมีแฟนกี่ร้อยกี่พันคน ไอก็จะยังอยู่ตรงนี้เพื่อน เจ็บปะ คนเราไม่ได้เจ็บเพราะความรักหรอก คนเราเจ็บเพราะความผิดหวังต่างหาก ยูผิดหวังกับคนรัก ความรักไม่ได้ทำร้ายยู แต่ความรู้สึกยูนั่นแหละที่ทำร้ายตัวยูเอง ไอเลยเลือกที่จะไม่สัญญากับใคร เพราะถ้าไอสัญญา ไอต้องมั่นใจว่าไอจะทำได้ ที่ไอไม่สัญญากับใคร เพราะไอไม่อยากให้ความหวังใคร ที่ไอไม่สัญญากับใคร เพราะไอไม่อยากให้ทำให้ใครต้องเสียใจ เหมือนที่ไอเป็นอยู่ ไอไม่ใช่คนดีอะไรหรอกคู่หู แต่ไอเข้าใจความเป็นคนดี ว่าเวลาเสียใจมันรู้สึกยังไง ไอเกลียดที่สุดเลยคือคนผิดคำพูด ไอเกลียดที่สุดเลยคือคนผิดสัญญา ไอเป็นเพื่อนยู ไอจะไม่ทำแบบนั้นกับยู โอเคไหม
ฮะ ไม่นะ
ไม่ต้องร้องนะ เอ๊ะ ร้องเลย ไอร้องเป็นเพื่อนไหม ไอก็ไม่ได้ร้องไห้มานานแล้วเหมือนกัน
จะร้องทำไมเราไม่ได้เศร้าอะไรขนาดนั้น
อืม ไอก็ร้องเป็นเพื่อนอยู่ไง
จะร้องทำไม
อืม ทำไมอ่ะ ไอจะร้องไม่ได้
ก็เราไม่ได้เศร้าไง
<laughs> ไออยู่ตรงนี้แหละคุณหู หันมาก็เจอน่ะ
ก็เจออยู่นี่ไง
ก็เจออยู่นี่ไง ตอนนี้ไอก็รอ ไม่รู้ไอรออะไร รอ รอทำไมไม่รู้ รอทำไมไม่รู้เหมือนกันนะทำไมต้องรออะไรก็ไม่รู้ โคตรจะเกลียดการรอคอยดิ
นี่คือไอต้องเสียใจใช่ปะคือไอต้องร้องไห้ร้องไห้ด้วยใช่ไหมอะ
อยากร้องก็ร้องออกมาดิ หรือกันทำไม
ก็ไม่ได้กันไง
ร้องออกมาเถอะนะ
หึ
ร้องออกมาเถอะ
จะรอจะร้องได้ทำไมเนี่ย
<laughs> แล้วยูร้องทำไมอ่ะ
แล้วอยู่ร้องทำไมอะ
แล้วยูร้องทำไมอ่ะ
ก็ให้เสียใจอยู่นี่ไง
เออมาทำไม ไอเห็นยูเสียใจไม่ได้หรอ
แล้วทำไมอยู่ต้องขำวะ
ทำไมยูต้องร้องไห้อ่ะ
ก็ทำไมบอกเลยไง
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก็
ขนขนมหวานนะครับ
อะไรมันน่าจะสาย รอนานๆก็อาจทำให้ใจ
คุณคือนักร้องเสียง
วุ่นวาย
เพี้ยนนะครับ
รู้ดีแต่ยัง
ฮะ
น้อยใจ อะไรเล่า
แล้วอยู่จะร้องทำไมอ่ะ
มันจะร้องเป็นเพื่อนอยู่ไง
ไม่ได้สิ อยู่ไม่ได้เศร้า
อืมเออไอไม่ได้เศร้าแต่ไอร้องเป็นเพื่อนอยู่ น้ำตาเป็นโรคติดต่อ
ไม่นี่
ทำไมไอต้องรอ รออะไรก็ไม่รู้ อย่างของยูอ่ะ ยูยังเลิกกันเลยแบบ เขายังบอกเลิกยูเราไป แต่ไออะ ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอีกไหม ไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้เจอกันอีกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย จากแบบไหนมันทรมานกว่ากันนะ อย่างของยู ทางมันตัน ยูก็แค่เลี้ยวออก แต่อย่างของไอ ไม่รู้ว่าไอจะต้องเดินทางนั้นไปอีกเมื่อไหร่อะ ไม่รู้ว่ามันจะต้องสิ้นสุดถึงตรงไหน ไอไม่รู้ว่าไอต้องรอมันอีกนานไหม ไอโคตรแบบ ไม่รู้เลยอะ
ถ้าอยู่จะร้องทำไมเนี่ย
ก็อยู่ร้องทำไมอะ ยังไงของยูยูก็รู้ว่าเขาไม่กลับมา แต่อย่างของไอ ไอไม่รู้อะไรเลย อันไหนมันทรมานกว่ากัน
ไอก็ไม่ได้ร้องแล้วไหมอ่ะ เนี่ยไอก็อุบแล้วอ่ะ
ถ้าอยู่ไม่หยุด ไอก็จะไม่หยุด
ก็ไออุบแล้วเนี่ย
ไม่เอาแล้วไง
คือร้องอ่ะ
ก็อยู่แหละร้อง
อยู่นั่นแหละ
มันเหมือนมันจะมีคนที่ทำให้ไอยิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็ผิดสัญญา แปลกนี่
โอเค ไอจะไม่เศร้าก็ได้เพื่ออยู่ โอเคไหมพี่จะได้ไม่ต้องร้องไห้ตามไอ โอเค
อืม
คือ ยังเศร้าอีกไหม
มันหยุดร้องไห้ไม่ได้อะ
ถ้าอยู่ไม่หยุด ไอจะร้องหนักกว่านี้นะ เนี่ยไอหยุดเพราะอยู่เลยนะ
มันหยุดไม่ได้อะ
ใช่ถ้าอยู่ยังไม่หยุดไอจะร้องหนักกว่านี้อีกนะ
หยุดไม่ได้อะ
ถ้าอยู่จะเศร้าทำไมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของอยู่ด้วยซ้ำเนี่ย
ไม่อยากให้ใครมาเศร้ากับไอเลยสักคนเดียวอ่ะ
ไม่เอาไม่คิดมากสิ นี่ไออยู่ร้องไห้ก็เพราะอยู่นะ แล้วอยู่กับ ร้องไห้แทนเนี่ยนะ มันใช่ที่ไหนล่ะ
ยูไม่เคยนี่หรอเขาเรียกว่า
ไม่ใช่ว่าไม่เคยเคย
แบ่งแบ่งเบาภาระไง เห็นเพื่อนเหนื่อยก็อยากให้เพื่อนหายเหนื่อยก็เลยแบ่งเบาภาระไงก็เลยเอาน้ำตามาร้องแทนไง
แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ ถ้าได้ขอน้ำตานั้นขึ้นมาได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เอารถพื้นไปแล้ว
ได้ไอจะเอาคืนมา
ไม่ได้ ฉันอยู่เอาอื่นไป
ได้ที
อืม
องค์แม่เจ้าเราเอาคืนมาได้นะ
เออไม่เอา
แต่เราจะให้องค์แม่เจ้า
ไม่เอา หยุด
จะหยุดไหม
หยุดก็หยุด
โอเค เริ่มเลยนะ
อยู่จะทำอะไร
โอ้แม่เจ้าจะมาแล้วไง
<laughs>
ก็อยู่ไม่อย่างนี้
ไม่เอา
อันไหนแล้วอ่ะจำไม่ได้อ่ะนี่ไง อยากขอเรียกของแม่เจ้ากลับมาก่อน อากาสตา โอติกาสกา เขาบอกให้อยู่ร้องไห้อ่ะ
ไม่
ร้องไห้หนักๆเลย
<laughs>
เขาบอกให้อยู่ร้องไห้ให้หนักๆ แต่เขาจะตือแต่เขาจะดึงร้องไห้นั้นกลับขึ้นมา
ทำไม <laughs>
ร้องไห้หนักๆ
ไม่เอา
จะร้องไม่ร้อง
อือทำไมอ่ะ
ร้องหนักๆกว่านี้
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ร้องให้หนัก เข้ามาไม่ได้นะ
ทำไม
เพราะว่าเขาช่วยไม่ได้นะ
<laughs> ทำไมเราจะช่วยไม่ได้
ก็เราไม่ได้เศร้า
ไม่เราก็บ้าแล้ว
เราก็ต้องร้องหนักๆสิ
ว่าแล้วไหม
ทำไมไม่ร้องเหมือนเมื่อกี้
ไม่อยู่อ่ะ
ก็บอกให้ร้องเหมือนเมื่อกี้ไง องค์แม่จะได้เข้ามา
ไม่
อย่านะ
<laughs> โหหยุด
คือเมื่อกี้อีกนิดเดียวเขาจะเข้ามาแล้วอะ แต่ไอ้ดันพูดว่าอย่านะดันเขาก็เลยแบบ หายไปเลย จู
หืม
องค์แม่ถามเนี่ยว่าจะร้องอีกไหม
ไม่
โย
ไม่ ไม่ แต่ยิน
หายเศร้ายัง
ไปได้แล้ว
จะร้องไห้อีกไหม
ไม่ร้องแล้วขึ้นหลังมา
หนักนะ
โคตรหนักเลยกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้
ขอ
ไป ไม่ต้องร้องอ่ะ ยังเห็นนะไม่ได้ร้องไห้แม้แต่ครั้งเดียวอันนี้จะร้องไห้หนักกว่าอยู่อีกสิบเท่า
ไอ้ไม่ได้ร้อง
หยุด
โอเคครับ